เก้าจิรายุตำรวจน้องใหม่ทำอะไรก็หล่นไปหมด
สสสสสวะ
สวะอะไรเฮ้ย อยู่ๆมันมายืนด่าผมเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นแนะนำตัว
ขอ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 
เฮ้ยเขาจะให้ของลับผมอะไรอะไรเนี่ย
คือไม่ได้ให้ของลับคือน้องเขาตื่นเต้นนะครับก็เลยแบบตื่นเต้นแล้วก็แบบลนนะฮะติดอ่างนะครับ
ติดอ่าง
ครับติดอ่างครับ
ติดอ่างอย่างนี้แฟนไม่รู้เหรอ
ไม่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 
ไม่ไม่ว่า
ไม่เสือกสิครับไม่เสือกสิครับ เป็นไงพี่เท่ไหมจ๊ะเป็นไงพี่เท่ไหมจ๊ะ
ไม่เอาสิไม่เอาสิ
ยอดเลยเรา
และแก๊งผู้ต้องหาขาประจำที่ก้าวต้องจับกุม
ไอ้ตั๊ก ตำรวจ เฮ้ยตำรวจ ตำรวจตำรวจ
ไอ้แจ๊ค
มึงได้กลิ่นนิดกลิ่นหน่อยมึงก็เงียบๆไปก็ได้เดี๋ยวคนก็รู้ว่ากูแห้งเนี่ย นั่นเองเขาเลี้ยงดีไปหน่อย
จากเก้าเข้าไปตรวจคนจริงเข้าไปตรวจ
ธรรมะคืออะไร
ไอ้นี่ก็ดูไม่พักเหมือนกัน
กินไอติมก่อนไหม
ถามมันดีๆท่องศีลแปดได้ไหม
อุ้ย พี่ก็ดู
คนเรามันต้องมีศีลธรรม
นั่นนั่นคือในแบบ อยู่ปีนมาเฮดอยู่ปีนมาเฮดไล่ลาวไล่ลาว
เอ้าทำไมไม่สนุกกับน้อง สปล่อยให้มันสนุกอยู่คนเดียว
จ่าเก้าจะจับกลุ่มได้หรือไม่วันอาทิตย์นี้สามทุ่มสิบห้ามาลุ้นกัน